มีคนถาม หลายคนว่าอยากให้พูดถึงวิธีที่จะหยุดคิดเนาะวิธีหยุดคิด ไม่ใช่ไปคิดที่จะหยุดคิดนะ วิธีหยุดคิดก็คือ เราเอาสติมาผูกไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออกความคิดเนี่ยมันหยุดมันไม่ได้ไปห้ามมันไม่ได้ เพราะความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เราคิดมันคิดเองของมัน มันจะคิดอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้คิดหรอกดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาสติ มามัดไว้กับลมนะความคิดก็ยังผุดขึ้นอยู่ นี่คือวิธีที่จะแยกตัวไม่ไปอยู่ในความคิดไง ไม่ให้ไหลไปสู่ความปรุงแต่ง ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ของความคิดความปรุงแต่ง เราต้องอยู่ในฐานของ กายคือลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือวิธีเนาะ เราจะเห็นว่าความคิดมันก็ผุดอยู่ตลอดเวลา จิตมันก็มีหน้าที่คิดของมัน ความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าจิตตสังขาร จิตมันมีหน้าที่คิด แต่ จิตตัวนี้ จิตตสังขารเนี้ยเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา มันเป็นนามตัวหนึ่งเป็นนามธรรมตัวหนึ่ง ที่มันคิดอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ไปอยู่กับมัน เรามาอยู่กับลม เอาสติเอาความรู้สึกมาอยู่กับลมความคิดกับเรากับตัวพุทธเนี่ยตัวรู้ นะมันก็จะแยกออก จากความคิดออกจากพวกปรุงแต่งโดยปริยายเห็นไหมเมื่อเราอยู่ในลมมากๆความคิด ก็จะเป็นผู้ถูกรู้ทีนี้ไม่ใช่ผู้รู้เลยนะ ส่วนตัวสติที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นผู้รู้รู้อะไรรู้ความคิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นหยุดคิดถึงรู้ แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิดก็คืออาศัยให้มันคิดมาเราจะนั่งดูมันทีเนี้ย มึงคิดมากูจะนั่งดูมึงทีเนี้ยมันจะแยกออกเห็นไหมจะมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้เห็นไหมผู้ถูกรู้ก็คือความคิด ส่วนผู้รู้ก็คือตัวสตินั่นเองจะกลายเป็นผู้รู้กลายเป็นพุทธะขึ้นมา มีแค่นี้ พอแยกออกมากๆมากๆมากๆห่างออกมากๆความคิดมันก็จะผุดผ่านผุดผ่านเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นไหม ในที่สุดความคิดมันก็ดับไปเองของมัน สูญสิ้นไปเองของมันเราไม่ได้ไปดับมันนะมันดับของมันเอง นี่คือวิธีที่จะทำให้ความคิดสิ้นสุดไปเป็นอิสระจากความคิด แต่ส่วนสภาวะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ที่ฝึกอานาปานสติจะเกิดสภาวะขึ้น คือปวดหัวมั่งร้อนหน้าอกมั่งอันนี้เรียกว่าสภาวะบางทีเนี่ยโอ้โหนอนไม่ได้เจ็บไปทั้งกระดูกร้อนเจ็บเหมือนป่วยอะนะผู้ไม่ฝึกไม่รู้หรอกผู้เข้าไม่ถึงเวทนาตัวนี้ เพราะฉะนั้น อานาปานสตินี่แหละเป็นวิธีที่จะแยกตัวเองออกจากสังขารนี่แหละเขาเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์โดยปริยาย เราจะเห็นกระบวนการของขันธ์มันทำงาน หรือเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เห็นความปรุงแต่งนี่แหละไม่ปรุงมันก็ไม่เกิด ปรุงเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นแหละเกิดตัวกูนี่แหละ เกิดเจตนานี่แหละ เจตนาเมื่อไหร่ก็เกิดกรรมเมื่อนั้นเจตนาดีก็เป็นกรรมดี เจตนาไม่ดีก็เป็นอกุศลเห็นไหมเป็นกรรมไม่ดีเห็นไหมเมื่อ ไม่ปรุงก็ไม่มีเจตนาตัวตนก็หายไปโดยปริยาย เราไม่ต้องไปทำลายตัวตนด้วย เมื่อไม่ปรุงก็ไม่มีเจตนาเจตนานั่นแหละคือตัวตน เจตนาเมื่อไหร่ตัวตนเกิดก็มีกรรม นั่น นะ อ่าเพราะฉะนั้น ทำลายผู้รู้ทำลายเจตนาทำลายตัวตนไม่ต้องไปทำลาย เมื่อไหร่เราไม่ปรุงไม่มีเจตนา นั่นแหละสิ้นสุดแห่งกรรม เป็นผู้อยู่เหนือกรรม จำไว้ นะ เมื่อไหร่ปรุงเมื่อนั้นมึงมีเจตนาเหมือนมึงจะแก้ไขมึงอยากสงบเนี่ยมันถึงไม่สงบไง เพราะมีเจตนามีตัวตนเข้าไป ผู้รู้สึกตัวถึงไม่ผู้ไม่มีตัวเข้าใจไหมความคิดปรุงแต่งนี่แหละ อ่าเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติ เป็นตัวทำอุปาทานให้เกิดเนาะเมื่อไม่ปรุงอุปาทานไม่เกิดสะพานของปฏิจจสมุปบาทก็ขาดลง เมื่อขาดลง เมื่อสติมีกำลังขาดลงบ่อยๆบ่อยๆภพชาติก็สั้นลงเห็นไหมน้อยลง เมื่อตามทันบ่อยๆภพชาติก็สั้นลงเรื่อยๆเห็นไหมภพชาติน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนในที่สุด ไม่ปรุงไม่แต่งนั่นแหละเรียกว่าไม่เกิดอีกไม่มีภพชาติอีกเห็นไหม ท่านเห็นอย่างนี้ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอกไม่ได้ไปเห็นที่ภูเขาไม่ได้ไปเห็นที่ถ้ำหรอกเห็นที่จิตดวงนี้จิตนี้แหละคือมหาเหตุเนาะเออ